สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์นวลวรรณมาให้เคล็ดลับดีๆในเรื่องของการปล่อยวางดีกว่านะคะ อืม อ่าสมมุติว่าคุณมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะ ที่คุณจะต้อง present งานในวันรุ่งขึ้นเพื่อให้ได้งานใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมคะเพื่ออยากให้เจ้านายเห็นว่าโอเค คุณมีความสามารถ แล้วคุณก็เตรียมตัวกลับมานะคะ มาแบบดีพร้อมทุกอย่างคุณคือทำทุกอย่างด้วยความแบบเต็มที่ของคุณแล้วในแบบของคุณนะคะ คุณทำดีที่สุดแล้วว่างั้นเถอะนะคะ แล้วหลังจากนั้นทำยังไงต่อ หลังจากนั้นนะคะ อาจารย์จะให้คุณปล่อยวาง คือคุณไม่ต้องสนใจหรอกค่ะว่าวันรุ่งขึ้นที่คุณไป present นะคะ ผลมันจะออกมาเป็นยังไง คุณแค่ทำทุกอย่างด้วยความสุขด้วยความมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเองว่า คือคุณเห็นภาพของมันว่าคุณอะทำออกมาได้ดี perfect มากอะตอนกลางคืนที่คุณตั้งจิตอะนะคะ แล้วตอนเช้าคุณก็ทำมันแบบสบายๆไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดกับมัน คุณต้องตัดความกังวลต่างๆ ตรงนั้นนะคะที่มีอยู่ในจิตอะค่ะ ความกลัวต่างๆว่า เอ้ย กลัวว่าจะทำไม่ดี กลัวว่าจะทำให้เขาไม่พอใจ กลัวว่าจะพลาด คือความกลัวสิ่งต่างๆ เหล่านี้ว่า เอ้ย มันจะทำออกมาโน่นนี่นั่นไม่ได้อย่างดั่งใจอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นตัวบล็อกความสำเร็จของเรา คือถ้าเรามั่นใจค่ะ เราทำสิ่งต่างๆออกมาด้วยความเชื่อมั่นนะคะ ในผลของมันแล้วคุณก็ปล่อย คือถึงเวลาคุณไป present งาน คุณก็ทำอย่างมีความสุขในแบบของคุณนะคะ เพราะคุณเตรียมตัวมาดีแล้วถูกไหมคุณไม่ต้องสนใจหรอกว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แค่คุณทำให้ดีที่สุดในเวอร์ชั่นของคุณ แค่นั้นเองค่ะ แล้วสิ่งต่างๆอะค่ะ เดี๋ยวมัน มาได้ได้อยู่แล้วอะตามแบบฉบับของมันอะที่มันต้องได้อะแค่นั้นเองนะคะ คือแค่เรารู้จักปล่อยวาง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเมื่อไรก็ตามอะค่ะที่คุณเอาจิตคุณอะไปวิตกจริตไปกลัวโน่นกลัวนี่มากเกินไปเวลาการแสดงออกที่ออกมา มันจะเห็นนะคะว่ามันไม่มีความเชื่อมั่นและมันจะเป็นการ protect ความสำเร็จของคุณ มันอาจจะทำให้คุณพลาดงานที่คุณต้องการก็ได้ เพียงแต่ว่าให้คุณทำมันให้ดีที่สุด พยายามทำอย่างเต็มที่ แต่ว่าตอนกลางคืนตอนที่คุณ reset จิตอะเหมือนกับว่าคุณเห็นภาพไปแล้วแหละว่าคุณทำออกมาได้ดีมากเยี่ยมมาก ชื่นชมตัวเองไปเลย แล้วพอตอนเช้าคุณก็ทำแบบสบายๆเพราะอะไรรู้ไหมคะ เวลาที่คุณ present งานนะถ้าคุณมีความคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย คนที่เป็นเจ้านายคุณที่เขามองว่าจะให้โปรเจกต์คุณต่างๆเนี่ยเขาจะดูออกนะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณทำด้วยความกังวลใจอ่ะ การ present ต่างๆ มันก็ออกมาในแบบที่แบบมันไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะข้างในลึกๆเรามีความกังวล เรามีความเครียดอยู่ภายในใช่ไหมคะ แต่ถ้าแบบว่าเราไม่ได้สนใจผลลัพธ์มันแล้ว เพราะจริงๆเราเราเห็นภาพมันสำเร็จไปแล้วใช่ไหมเราพอถึงเวลาเราทำเราปล่อยวาง เพราะเราถือว่าเราทำแบบที่ดีที่สุด พอถึงเวลาผลจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม ก็ไม่ซีเรียส เพราะเราทำดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆโอกาสดีๆอะค่ะ มันมาแน่นอน คือเราต้องรู้จักอะค่ะ ปล่อยวางจิตใจเราเวลาที่เราเหมือนกันนะคะ เรื่องของการโฟกัสเวลาเราตั้งเป้าสิ่งต่างๆ แล้วว่าคุณก็ บอกกับจักรวาลไปเรียบร้อยแล้วโอเค คุณต้องปล่อยวางแล้ว ที่เหลือก็คือทำให้ดีที่สุดในแบบของคุณนะคะ แล้วหลังจากนั้นผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ช่างไม่เป็นไร เพราะชีวิตเราดีไปแล้วอะ มันเห็นภาพความสำเร็จไปแล้ว คือโอกาสอะค่ะ มันวิ่งเข้ามาหาคุณแน่นอน แต่ว่าคุณต้องทำจิตใจของคุณอะค่ะให้หนักแน่น แล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองให้มากเพียงพอ แล้วก็ทำดีต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็จะทำดีต่อไปต่อไปในทุกๆวัน คิดแค่นี้นะคะ เพราะชีวิตเราดีนะคะ พอเราคิดอย่างนี้เข้าใจไหมคะ พอจิตเราอะค่ะอยู่กับตัวเรา เรามีสติรู้ตัวในทุกขณะเนี่ย มันจะทำให้อะไรไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตอะค่ะ มันจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ดีๆนะคะ แต่มันต้องเริ่มเกิดจากจิตใจภายในของเรานะคะ ถ้าจิตใจภายในของเราอะค่ะ มันยังเครียด มันยังกังวล มันยังมีแต่ความทุกข์ระทมแบบมันก็เป็นไปได้ยากที่จะทำให้เกิดสิ่งต่างๆ ที่เราวาดฝันไว้อะค่ะ เราก็ค่อยปรับค่อยๆจูน แต่ทุกคนนะคะทำได้หมดนะคะ เชื่อมั่นว่าคุณทำได้คุณจะได้มันนะคะ โอเคนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับคนที่รัก กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามานะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะที่มาติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย